จักรยานกันค่ะ เด็กบ่อยมาก โอ้ สนุกมาก โอ้โห เดี๋ยวกลับบ้านไปก่อน งั้นเดี๋ยวพวกเราไปเจอกันในเด็กนะ <laughs> เจอกันในบ้าน ไป เดี๋ยวพวกเราเอากลับบ้านก่อน อากาศดีมาก นี่ก็คือต้นกระบองเพชรของเรา ทุกคนเห็นนะ อันนี้นะ ทุกคน แล้วก็อันนี้ นะ ทุกคนเห็นไหมอ่ะ สวยไหม นี่ตัวนี้ต้นเล็กเลยโอ้น่ารัก และตัวนี้ก็เป็นหลากหลายเลย ทุกคน โอ้ ตั้งแต่เป็นเล็กจนโตนะ นี่บรรยากาศ คน เข้าบ้านไปก่อนนะ เดี๋ยวร้อนมากตอนนี้ โอ้โห ร้อนสุดๆเลยตอนนี้นะคะ เหงื่อแตกจริงๆ นี่ค่ะคือกระจกบ้านเรา นี่เลย กระจกบ้านเรานะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เรานะคะ นี่ ดู โอ้โห เอ๊ะ เธอสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นวูบวูบวูบเลยอ่ะ นี่นะคะ นี่ห้องเรา คือตอนนี้ สภาพก็รกนะ เนี่ย อยากจะดูนี้ ตรงนี้รกมาก คือน้องเล่นอ่ะ เนี่ย แล้วคือกระกินะถอดไปแล้ว แล้วดูตรงนี้ตรงผ้าตรงนี้มันรกเลยอะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะจากช่อง เพรวาสตอรี่ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวหนูอาจจะมีสติกเกอร์ลายแมสไปทุกคลิปเลยนะ ปัดแป้งมา เพิ่งล้างหน้ามาคือแบบวันนี้ร้อนมากเลยอ่ะ ฮะพัดลมหันไปทางไหนดิ น้องเขาเตะ พัดลม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ